ไมกี้คะรางวัล TikTok Award ค่ะ เย้
ชื่อว่า ที่เธอได้รับชื่อว่า
รางวัลที่เราได้รับ
รางวัล Celebrity Creator of the Year ครับ
อะไร
ทำคลิปจนได้รางวัลเลยครับทุกคน
อ่ะความรู้สึกมันเป็นยังไงตื่นเต้นดีใจอะไรใดๆ
โอ้โห ดีใจครับผมดีใจมาก
พร่ำพอออกมา
ๆ เลยครับ ก็อย่างที่ผมพูดไปบนเวทีครับ จริง ๆ แล้วผมที่ทำ TikTok อ่ะ เอาจริงๆผมอยากโปรโมทละครไม่มีอะไรเลยครับผม แต่ว่าก็อยากจะนำเสนอมุมแบบความชอบของผมลงไปในคลิป TikTok ด้วยครับผมเผื่อว่าอยากจะมีใครมาทำความรู้จักกับผมมากขึ้นอะไรเงี้ย ไม่คิดมาก่อนว่าจะมีคนมา ดูผมเยอะขนาดนี้ แล้วก็มาให้กำลังใจผมเยอะขนาดนี้ จริงๆขอบคุณทุกๆคนเลยครับผมวันนี้ดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลนี้ขอบคุณทาง TikTok Award อีกครั้งหนึ่งครับ
ทุกคนชอบมาก ทุกคนแบบว่าคลิปคุณเนี่ยเวลาทำมีภาคมีอะไรพวกนี้สนุกสนานมากเหมือนเรามีความสุขกับสิ่งที่ทำ
ใช่ครับ ผมก็ทุกทุกคลิปที่ผมทำผมมีความสุขจริงๆที่ทำแล้วก็อยากจะทำมันจริง ๆ ครับผม
ไว้ดูไหมว่ายอดไหนที่ได้เยอะสุด
อะไร
คลิปไหนที่ได้ยอดเยอะสุด
ยอดวิว
อุ๊ยไม่
ทำอาหารเมนู
เยอะสุด
ได้ตามเลยครับ
ไหน
อันนี้ไม่แน่ใจเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เข้าไปดูของตัวเองเหรอว่าอันไหนคือยอดเยอะสุด
ไม่ได้ไปดูเหรอ เธอไม่ปักหมุดเหรอ
คือคืออ่าคลิปที่ผมปักหมุดส่วนใหญ่เป็นคลิปใหม่ ๆของผม
อ๋อ โอเคส่วนมากก็จะปัก
แต่โอ้ยถ้าเกิดว่าคลิปคลิปไหนได้ได้ยอดวิวเยอะสุดไม่ไม่แน่ใจเลย แต่ว่า เอาจริงๆเท่าที่ทำมา
ไม่มี อ๋อ อ่ะดีใจอ่ะต่อ อ่ะไมกี้จ๋าต่อไปต่อต่อเราจะพัฒนา
มีคนได้รางวัล
อ่ะ
ผมดีใจกับพี่นุนิวด้วยนะครับ
อ่ะต่อไปเราจะพัฒนา TikTok เทรนอะไรใหม่ๆให้กับแบบแฟนๆบ้างคะใน TikTok
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับ เมื่อกี้พูดถึงอะไรนะ
เพราะอย่างว่าคลิปที่เรายอดวิว
อ๋อ
อ๋อยอดวิว
เยอะๆแล้วเรามีความสุข
อ๋อเรื่องวิวเยอะสุดเอาจริงๆก็ไม่ได้ตามเลย เพราะว่าผมตามจนถึงแบบ เวลาคลิปผมอะถึงล้านวิวปุ๊บผมเลิกตามแล้วเพราะผมดีใจมากๆถ้าเกิดว่าคลิปทะลุล้าน
อ่า
แล้วส่วนใหญ่ก็จะทะลุล้านด้วยครับผมขอบคุณมากๆครับ
ใช่ อ่าแต่ว่าคนชอบคอนเทนต์ที่เราทำ
ก็ ผมก็ชอบ <laughs> ก็ดีใจครับผมก็เป็นกำลังใจที่ดีที่จะให้ผมทำคลิปต่อไปครับ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือมีแบบทำอาหารอะไรพวกนี้
อ่าใช่ครับผมเพราะว่าเป็นเป็นความชอบของผมเองด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็อนาคตอาจจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าทำอาหารก็ได้ครับ
อ่ะเมนูที่จะฉลอง TikTok Award ของเราเออจะเป็นเมนูอะไรดี
เอารางวัลนี้ไปต้มครับทุก
แล้วนะ
อ๋อต้มอีกแล้วเหรอ
คน
อีกแล้วนะ เราต้มทุกรางวัลเลย
เอา
เอาไปแกงเหรอ่ะ
นะ
รางวัล TikTok ต้มน้ำแกงครับ
อ่ะ
เออ
เย็บผ้าก็แล้วทำอาหารก็แล้วต่อไปอ่ะคิดจะทำเป็น
TikTok ต้ม
section อะไรเพิ่มไหม
คอนเทนต์อะไรคอนเทนต์ที่อยากทำเออ
อ่าสิ่งที่เราฝันไว้เมื่อกลาง
เออ
ที่ไมกี้อยากทำ
วัน
ถ้าผมพูดมันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
อ๋อเหรอ
เอาเป็นว่าถ้าอยากจะรู้ว่าผมจะทำคลิปอะไรต่อฝากกดติดตามด้วยครับผมไมค์ปณิธานครับ
อ่
เออ
หรือแฟนๆเขาสามารถโหวตได้ไหม
า
ให้แฟนๆโหวตได้ไหม
โหวตเหรอโหวต
เออว่าอยากให้เราทำอะไร
แล้วคุณจะทำให้ไหม
เท่าที่ผ่านมาที่ที่แฟนคลับผมโหวตกันอะ
อ่า
ผมก็ไม่เคยทำตามแฟนคลับเลยนะ
เอาเอาหน่อยเพื่อฉลองรางวัลไง
ผมเป็นคนแบบอินดี้อยู่แล้ว
อ่
เออ
คิดอยากจะทำอะไรผมก็ทำ
า อ่าแล้ว
เอาเป็นว่ารอติดตามชมนะครับ
แล้วตอนนี้เราอยากทำอะไรคะตอนนี้เราอยากทำอะไร
ตอนนี้ผมอยากจะกลับบ้านไปนอนกอดถ้วยรางวัลนี้
อยากเอา อ๋อ
เออ
เออ
อ่ะ ขอบขอบคุณทุกคนหน่อยไหมที่เข้ามาดูแบบล้านเกินล้านวิวทุกอันเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณแฟน
ใช่ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณ โอ้ยเอาจริงๆผมต้องขอบคุณตั้งแต่ทางช่องสามเลยเพราะว่า คือมันไม่ใช่แค่ผมเริ่มทำคอนเทนต์ใน TikTok หรอกมันมาจากที่ผมได้มีโอกาสได้มาเล่นละครขอบคุณขอขอบคุณทางช่องสามเลยที่ผมที่ให้โอกาสผมได้มายืนอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วก็ขอขอบคุณคนดูครับ คนดูทุกๆคนยอดดูทุกๆคนคนคอมเมนต์ทุกคนมีมีแบบว่า มีส่วนสำคัญที่ทำให้ผมอะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปมากๆขอบคุณแฟนคลับของผมมากๆแล้วก็ขอบคุณแบบ ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาถึงผมขอบคุณครับวันนี้ผมได้รางวัลนี้แล้วผมขอส่งมอบรางวัลนี้คืนให้กับทุกคนเลยครับ
เอออ่ะแล้วทุกคนจะได้เห็นไมกี้เล่นดนตรีร้องเพลงเป็นแบบว่าอีกคอนเทนต์หนึ่งไหม
ดนตรีร้องเพลงก็เป็นอีก part หนึ่งที่ผมชอบมากเหมือนกันครับผมวันไหนไม่อยากทำกับข้าวผมก็จะไปร้องเพลงนะ
มาร้องเพลงแล้วทำกับข้าวไปเลยได้ไหม
ๆร้องเพลงทำกับข้าวด้วยเหรอ
เฮ้ย
ทำกับข้าวแล้วร้องเพลงไปด้วยได้ไหม
ด้วยเหรอ
ที่ใหม่มากอ่ะ
เออ
เออ
อุ้ยเป็นไอเดียเลยนะผมขอขโมยไอเดียนี้ไว้นะครับ
โอเค อ่ะพี่รอดู
โอเค ได้เลยครับ
ต้องได้ร้อยล้านวิว
ร้อยล้านวิว ตายแล้วร้อยล้านวิว <laughs> ช่วยผมปั่นด้วยนะ
อ่าโอเค
เออ ก็ไปอ่านด้วยโอเค
เนาะอ่ายินดีด้วยนะค
ขอบคุณยินดี
ขอบคุณ
ะ
ด้วยครับ
มากๆครับ
นิดนึงไหมพูดถึงละครหน่อยฝากละครหน่อย
ได้โอเคเดี๋ยวให้ insert ก่อน
ได้ครับอ๋อพูดถึงละครใช่ไหมครับ
เอาฝากละคร อ่าระหว่างต้องห้ามจ้า
ก็ part TikTok จบไปแล้วครับผม ก็ฝากติดตามละครได้ทางช่องสามกดสามสิบสามมือถือกดสาม plus นะครับ ก็ตอนนี้ละครที่กำลัง on air อยู่หวานรักต้องห้ามครับผมทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งครับผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหวานรักต้องห้ามแล้วก็ผมด้วยครับขอบคุณมากครับ
โอเค
โอเค
ถ่ายรูปด้วยก่อนค่ะถ่ายรูป
ถ่ายรูป insert หน่อยเดี๋ยว insert ขอสองนาทีสองนาที
นะครับ
ไปที่ครับตรงนี้นะคะหนึ่งสองสาม